ในช่วงบ้านฉันวันนี้นะคะคุณผู้ชมใกล้ถึงวันที่ศาลโลกจะตัดสินคดีปราสาทพระวิหารแล้วนะคะบ้านฉันวันนี้จะพาไปชมแหล่งอารยธรรมของโบราณที่จังหวัดเสียมราฐในประเทศกัมพูชาค่ะที่นั่นมีมรดกโลกสำคัญคืออังกอร์วัดซึ่งมีนักท่องเที่ยวหลั่งไหลเข้าไปเที่ยวชมความงดงามและความยิ่งใหญ่กันเป็นจำนวนมากและยังเป็นแหล่งที่จะเปิดให้เด็กๆและชาวกัมพูชาได้เรียนรู้โลกกว้างและสร้างโอกาสในการที่จะให้ผู้มาเยือนนั้นได้มีความประทับใจไปติดตามในช่วงบ้านฉันวันนี้ค่ะ
ผู้คนจากทุกมุมโลกต่างเดินทางมาที่นี่ ด้วยความหวังจะเห็นความงามแห่งแสงแรกของดวงตะวันส่องประกายเหนืออังกอร์วัดจังหวัดเสียมราฐ ปราสาทหินอันน่าทึ่งที่ยืนหยัดมานับพันปี เป็นสิ่งมหัศจรรย์ของโลกที่ดึงดูดให้ผู้คนมารู้จักประเทศกัมพูชา และขณะเดียวกันก็เชื่อมให้คนที่นี่ได้มีโอกาสรู้จักกับโลกภายนอกผ่านผู้มาเยือน
ซื้อเป็นอันลอยเหรอ แต่มีมันกันนะพี่อ่ะจุซื้อ
300
วันละละฟาทัน
Then you can wear, you take
เด็กๆ และคนที่นี่ดิ้นรนกันตัวเป็นเกลียว เพราะแม้การท่องเที่ยวคือธุรกิจสำคัญของเมืองเสียมราฐ แต่กิจการส่วนใหญ่เป็นของต่างชาติ และเสียมราฐยังติด1 ใน 3 จังหวัดที่ยากจนที่สุดของกัมพูชา การฝึกภาษาเพื่อให้คุยกับนักท่องเที่ยวได้เข้าใจ คือสิ่งที่จะทำให้เด็กๆที่นี่มีรายได้มากขึ้น และยังหมายถึงความรู้ที่จะทำให้รู้จักโลกใบใหญ่ที่ทั้งชีวิตเธออาจไม่มีโอกาสไปเห็น
Where did you learn speak English?
I learn from the tourist. I sing a guy. Guys. Me is a guy same.
ตุ้ยและเน่บอกว่าเธอเรียนรู้ภาษาอังกฤษ สเปน จีน จากนักท่องเที่ยวด้วยการถามและจดจำ เพราะอยากเป็นไกด์ทัวร์เมื่อโตขึ้น พวกเธอเกิดที่เสียมราฐ แต่ไม่รู้อะไรมากนักเกี่ยวกับนครวัดนครธม หลังเลิกเรียนจะมาเดินขายของที่ระลึกและชวนนักท่องเที่ยวคุย เพื่อฝึกพูดได้หลาย ๆ ภาษา เพราะโอกาสที่เรียนจบแล้วเข้ามหาวิทยาลัย
When you ask
คงไม่ง่ายหากไม่มีเงิน
you remember?
Finish high school, go to university. But someone she can go and someone she cannot go because difficult to have money to go. Bye, see you tomorrow.
เช่นชีวิตของคนขับรถแท็กซี่และสามล้อในเมืองเสียมราฐอีกหลายคน ไม่มีเงินเข้ามหาวิทยาลัย จึงฝึกภาษาอังกฤษจากทุกหนทุกแห่งเท่าที่จะทำได้ พวกเขาบอกว่าการพูดคุยกับชาวต่างชาติ ไม่ได้หมายถึงเพียงแค่รายได้ แต่คือโอกาสของการก้าวข้ามข้อจำกัดทางภาษา เพื่อโอกาสที่ดีกว่าของชีวิต นักข่าวพลเมืองไทย รายงานจากจังหวัดเสียมราฐประเทศกัมพูชา